นี้อ่ะอันนี้โยนมันทิ้งไป
เอ้า
ตอนนี้เรามีที่จามแล้วล่ะ
ใครให้มาด้วยซ้ำนะตัวนั้นน่ะ
อ๋อ ของหนูเอง เรามีที่จามแล้วเรามี
ทิ้งตัวนี้ไป
น้องคนใหม่
ชื่อ
น้องจ้วงค่ะ
น้องจ้วง น้องชื่อจ้วง
ชื่อจ้วงเหรอ
<laughs> น้องชื่อจ้วง
ตระกูลจอจานเหมือนกันแต่น้องชื่อจ้วง
<laughs> น้องชื่อจ้วง
และ ตัวนี้พี่ฮุงเป็นคนซื้อให้
เออเพิ่งได้มาใหม่เลยล่ะ
กำลังอ้วนๆเลยแหละ
กำลังได้ที่เลยอุ้ยอิ่มได้ที่ตากำลังจะ
แล้ว
ใช
ปิด
signature layer custom ของพี่จุงคือตุ๊กตาไร้คอ
่ อืม
เฮ้ยนี่พี่ฮุงบอกว่าที่พี่ฮุงเลือกตัวนี้ให้น่ะเพราะว่าแบบ
อืม
อ๋อใช่มันมีเหตุผล
ว่า มันมีเหตุผลที่พี่ฮุงถึงเลือกตัวนี้ให้หนู
มันมีเหตุผลว่า
เพราะว่าไอตัวเนี้ย texture มันอะนุ่มแต่ว่าขนข้างในที่หนูเคยบอกไปอะว่าแบบนุ่นมันพังแล้วเพราะว่ามันอยู่มาหลายปีมากๆแล้วแบบหนูนอนหนูกอดหนูฟัดเหวี่ยงมันตลอดพี่ฮุงก็เลยหา
เออ อืม
texture ที่แบบมันใกล้เคียงกับน้องกวางของหนู
ใกล้กันเขาใกล้กัน
แล้วก็
ใส่ใจ
เนี่ยพี่เขาบอกพี่เขาไปเลือกมา
อุ้ยขนคิ้วหลุด
เพื่อให้แบบ texture มันใกล้เคียงกับที่หนูมีอยู่แล้ว
เออ
ใส่ใจไง
ใส่ใจ
ใส่ใจได้
แต่บอ
คนในบ้านไม่จำเป็นก็แล้วก็ได้มาตอนนี้
อะไร
เนาะเราจะกลับไปนอนห้องตัวเองกันดีกว่า
จริงนิ้งอยู่คนเดียวไปเลยล่ะ
ก็ไปนอนห้องตัวเองกันดีกว่า
นอนคนเดียวก็ได้โห
อย่า
หนูนอนคนเดียวเลยสิเนี่ยไม่เอานอนด้วยกันนี่ก็นั่นแหละเอามาให้
โทษนะผมพี่คืออะไรอ่ะ